เข้าสู่ประเด็น ไหนๆก็ไหนๆเราทะลุทะลวงข่าวปราจีนบุรี มาเกือบครึ่งค่อนอาทิตย์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยังต้องเกาะติดและเกาะติดต่อค่ะ
เอาให้มันสะเด็ดน้ำวันนี้น่าจะเป็นวันในเชิงสัญลักษณ์
ค่ะ
ถ้าพูดถึงพื้นที่ทางการเมืองในจังหวัดปราจีน
โอ้ยดุมากไม่น่าเชื่อ
วันนี้น่าจะเป็นวันในเชิงสัญลักษณ์
ค่ะ
ใครจะบุกยึดพื้นที่ทางการเมืองจังหวัดปราจีน
วันนี้จะชัด
วันนี้ชัดเจน
หรือมันชัดมาก่อนหน้าแล้วล่ะ
แต่ก่อนอื่นนะย้อนกลับไป
คดีไหมสจ.โต้งอืม
ย้อนกลับไปอัปเดตคดี ฆ่าสจ.โต้งกันสักนิดหนึ่งกันนะครับ
ใช่ค่ะ ชัยเมธนะคะ สิทธิสนิทพงศ์หรือสจ.โต้งนั่นเองค่ะ
ย่อสั้นๆนะ
ค่ะ
สจ.โต้งถูกรุมยิง กลางบ้านของโกทร
ค่ะสุนทรวิลาวัลย์
สจ. โต้งคือใครไม่ต้องพูดโกทรถ้ายังไม่รู้เป็นใครมันก็แย่แล้ว
สุนทร วิลาวัลย์อืม
โอเค อะไรเป็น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 ประเด็นตายอะไรเป็นประเด็นสั่งตายอะไรเป็นเงื่อนไขเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำไมสจ.โต้งต้องตายและทำไมไปตายกลางบ้านของโกทรเขย่าขวดมาเกือบอาทิตย์แล้วพอจะรู้ใช่ไหมครับพอจะทราบใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันเหลือประเด็นเดียว ไอ้มือปืนจับได้แน่ๆแต่จะจับคนสั่งมือปืนได้หรือไม่
อืม นี่แหละคือโจทย์ที่ท้าทายกว่า
ผมว่าผมว่าโจทย์ที่ท้าทายที่สุดก็คือ
อืม
ยังไงมือปืน
ก็รับอยู่แล้วล่ะ
จับได้ไอ้มือปืนอย่างน้อยสองคนก็รับสารภาพ
อืม เขารับสารภาพ ตั้งแต่วันแรกเลยนะ เขารับเลย
คนหนึ่งใช้ปืนพกคนหนึ่งใช้ลูกซองยาว กระหน่ำยิงสจ.โต้งตั้งแต่ชั้นบนของบ้านโกทรไล่เร่ลงมาจนกระทั่งถึงชั้นหนึ่ง
ตีนบันไดอ่ะ อืม
โกทร
ค่ะ
เข้าห้องนอนจังหวะที่เข้าห้องนอนในบัดดล
เสียงปืน
มือปืนก็กลูออกจากห้องข้างๆห้องนอนแล้วก็กระหน่ำยิงสจ.โต้งสจ.โต้งก็หนีตายจากชั้นสองลงไปที่ชั้นหนึ่ง
อืม
ปรากฏว่า
สภาพไม่ต้องพูดถึง
บางนัดของกระสุนเข้าด้านหลัง
ค่ะ
แปลว่าอะไร
อืม
บางนัดของกระสุนเข้าด้านหลังแสดงว่ายิงไล่หลังอะ
หนีตาย
ปืนพกเก้ามมสองนัดเข้ากระบาลเลย
ไม่รอดอยู่แล้ว
ก็ว่ากันไปประมาณนั้นก็แล้วกันนะโอเค คำถามก็คือมันมีลูกน้องโกทรสองคนรับสมอ้างผมเป็นคนยิงจบ
ใช่
ช็อตคัตตัดตอน
เหตุส่วนตัวด้วย อืม
แล้วก็ไอ้อ้างเหตุส่วนตัวด้วย
อ้างเหตุส่วนตัวไง ไม่พอใจส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับ
โอเค
คดีใดๆ อืม
ขณะนี้เขาก็มองกันว่ามือปืนจับได้แน่ๆได้ครบทุกคนหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งแต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือแล้วจะจับคนสั่งตายได้ไหม
ค่ะ ใครสั่งมือปืน อันนี้แหละ
แล้วจะจับคนสั่งตายได้ไหม
อันนี้แหละ
ต่อไปนี้คือสี่จิ๊กซอว์คดีฆ่าสจ.โต้ง
ประเด็นสำคัญ มาดูพร้อมๆกันค่ะจิ๊กซอว์ที่จะต่อของเรื่องคดีฆ่าสจ.โต้งให้มันชัดและเห็นภาพที่มันลึกยิ่งขึ้นค่ะ
มาดูพร้อมๆกัน ตำรวจจะวางรูปคดีอย่างไรก็เป็นเรื่องของตำรวจ
ใช่ค่ะ แล้วสี่จิ๊กซอว์นี่ใครวางคะ
ถ้าถามเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ประสงค์ที่จะวางรูปคดีอย่างนี้
อ๋ออันนี้ของเจาะลึก
ประสงค์ที่จะนำสังคมไปโฟกัสที่สี่จิ๊กซอว์ดังต่อไปนี้ จิ๊กซอว์ตัวที่หนึ่งรองอุ
ค่ะ ใช้คำว่ารองอุรองอุคือใคร
ในสังคมปราจีนเขาเรียกกันรองอุแต่คนใกล้ชิดสนิทกันสักนิดหนึ่งเห็นกันตั้งแต่อ้อนตั้งแต่ออกเห็นกันตั้งแต่เด็กๆเขาจะเรียกผู้กำกับอุ
อืม เขาจะเรียกอะไรคะ อ๋อเคยเป็นตำรวจใช่ไหม
อดีต
อืม
เป็นตำรวจ ออกจากราชการณขณะที่ดำรงยศร้อยตำรวจเอก
ถูกให้ออกใช่ไหมอืม
อันนี้อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบ
ไม่ทราบใช่ไหมบางคนลือกันมาอย่าไปฟังเยอะอืม
อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบ อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบอันนี้ผมไม่
อืม
confirm เอาเป็นว่าออกจากราชการมีหลายสาเหตุลาออกจากราชการก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ถูกให้ออกจากราชการก็ได้
อืม
ให้ออกจากราชการก็ได้ไล่ออกก็ได้มันก็ออกจากราชการแต่ออกจากราชการด้วยสาเหตุอะไรผมไม่ทราบจริงๆลาออกจากราชการเองก็มีถูกไหมครับ
อ่ะ อืม อ่ะเยอะเยอะด้วยอืม
สรุปก็คือเป็น เป็นศิษย์เก่านรตรุ่นห้าสิบเอ็ด
อืม
รับราชการจนกระทั่งยศร้อยตำรวจเอกเป็นผู้กองแล้วก็ออกจากราชการด้วยสาเหตุอะไรผมไม่ทราบ
ค่ะ อืม ค่ะ
จากนั้นจากนั้นชีวิตของรองอุ หรือที่เขาเรียกกันว่าผู้กำกับอุ
อืม
ก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับซุ้มของสจ.โต้ง
อ๋อค่ะ
ฟังให้ดีนะ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่บนเส้นทางใหม่ๆกับซุ้มสจ.โต้ง
สจ.โต้งคนที่เสียชีวิตอ่ะอืมคนที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะอืม
ใช่
รองอุก็คือ
ก็คือ
อืม กฤษกสมพันธ์เป็นรองนายกอบจ.ปราจีนบุรี
โอเคโอเคค้างตรงนี้ไปก่อนนะ
ค่ะค่ะ
ค้างตรงนี้ไปก่อนนะ อย่างที่กราบเรียน รองอุผู้กำกับอุ เริ่มต้นชีวิตใหม่กับซุ้มสจ.โต้งได้ดิบได้ดีไต่เต้าเติบโตบนเส้นทางการเมืองท้องถิ่นจนกระทั่งได้เป็นรองนายกอบจ.จังหวัดปราจีนบุรี
ไม่ธรรมดานะจ๊ะอืม
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเคยรักษาการนายกอบจ.ปราจีนบุรีในจังหวะที่ โกทรมีปัญหาน่าจะเป็นปัญหาคดีความอะไรต่อไม่อะไร
ค่ะ อืมต้องเว้นวรรคใช่ไหมอืมก็เลย
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ก็เลยต้องรักษาการอืม
อ่ะไม่แน่ใจ แต่เรากล้าพูดว่ารองอุก็เป็นหนึ่งในชนวนขัดแย้งระหว่างสจ.โต้งกับโกทร
ค่ะ
ทำไม จึงบอกว่าเป็นหนึ่งในชนวนขัดแย้ง เรื่องของเรื่อง โกทรบอกว่า จะไม่ลงนายกอบจสมัยหน้า
ค่ะ
คำถามก็คือเมื่อไม่ลงแล้วจะส่งใครลงแทน
อ่าโกทรจะส่งใครคะ
จะส่งใครลงแทน
อืม
ก็มีข่าวลือเยอะ
ค่ะ
ในจังหวะชลมุนในจังหวะอึมครึมในจังหวะที่มัน เกิดช่องว่างกันอยู่นั้นสจ.โต้งก็คิดใหญ่ทำใหญ่ จะส่งเมียตัวเองจะส่งสจ.จอยลงนายกอบจก็ไปบอกกับโกทรจะส่งเมียลง
อืม
ขอโอกาส
โกทรไม่ลงนี่ขอเมียลงแทนอืม
อะไรประมาณนั้น มันก็มีรายละเอียดระหว่างทางเยอะพอสมควร ครั้งแรกก็บอกว่าโอเคไม่มีปัญหา ต่อมาก็มีข่าวลือเรื่องค่าหลีกทางยี่สิบล้านจริงไม่จริงผมก็ไม่รู้ แต่สุดท้ายปลายทางยี่สิบล้านไปถึงใคร ไปครบหรือไม่ก็เป็นคำถาม
อืม
มันก็เกิดความชุลมุนมันก็เกิดความอึมครึมเพราะอยู่ๆพูดกันว่าโกทรก็โทรศัพท์ไปบอกกับหัวคะแนน
ค่ะหัวคะแนนในพื้นที่อืม
หัวคะแนน ในพื้นที่ทั้งหมดทั้งจังหวัดเลย
ปราจีนอ่ะอืม
บอกว่า ต้องจะส่งเมียลงกูไม่เกี่ยว
อ้าว ไปแจ้งหัวคะแนนทุกคนเลย
ข่าวมันก็ก็เพิ่มไปเข้าหูสจ.โต้งสิ
ต้องเข้าอยู่แล้วแหละอืมส่งสัญญาณไปขนาดเนี้ย
ขณะเดียวกัน จังหวะชลมุนจังหวะอึมครึมนั้นก็มีการปล่อยข่าวกันออกมา
อีกข่าวหนึ่ง อืม
บอกว่าเออ กูไม่เอานะเมียโต้ง ก็มีข่าวปล่อยออกมาว่า
จะส่งใครคะ
คนที่กูจะเอาก็คืออุ
อุไหนคะ
ครั้งแรกครั้งแรกข่าวที่ปล่อยออกมาเนี่ยที่ผลิตออกมาเนี่ย ปล่อยออกมา ในลักษณะที่ทำให้สังคมหรือชาวบ้านในปราจีนบุรีคิดไปคิดไปได้ว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเจอุสุภาพร
ผู้หญิงที่ชื่ออุใช่ไหมอืม
อุสุภาพร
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 หมายถึงในตอนแรกอืม
คนข้างตัวโกทรนี่แหละ
อืม
โอ้โหตอนนี้ ตอนนี้ ดูเหมือน เอ่อสจ.โต้ง จะควันออกหูเลย
อืม
เคยติดคุกแทนก็เคยมาแล้วเคยจะตายแทนก็เกือบตายแทนมาแล้ว
เรียกว่าพีชีพแทนโกทรมาเยอะอ่ะอืม
สั่งให้ทำอะไรก็ทำให้ทุกอย่างทั้งใต้ดินบนดินในระบบนอกระบบทำให้ทุกอย่างเพื่อค้ำบัลลังก์ของโกทรและตระกูลวิลาวัลย์ ออพอมาถึงช็อตนี้เอ๊ะมันอะไรอย่างไรเนี่ย
ทำไมขอส่งเมียลงไม่ได้อืม
อืม เอ่อ ค่าหลีกทางอะไรต่อมีอะไรมักไปก็เนี้ยไอ้เรื่องนั้นผมก็ไม่รู้ล่ะ
เออก็พูดกันไปเยอะอ่ะพี่ดนัยอืม
เรื่องนั้นผมก็ไม่รู้เขาก็พูดกันไปเยอะล่ะ อืมคืออย่างแรกสจโต้งโกรธ โกรธเพราะ ได้ข่าวว่าโกทรไปพูดอะไรอย่างไรกับบรรดาหัวคะแนน
ค่ะ
โกรธหนักขึ้นไปอีก เพราะได้ข่าวว่าคนที่ โกทรจะสนับสนุน ชื่อชื่อออ่างชื่ออุ
ชื่ออู้เหมือนกัน
ครั้งแรกก็คิดว่าเจอุ
แต่ไม่ใช่เจ๊อู้ใช่ไหม
แต่ในที่สุดก็ถึงบางอ้อ ไม่ใช่เจอุแต่เป็นรองอุ
ลองอู้คนนี้หรือเปล่าที่เราบอกไป
หรือผู้กำกับอุ
อ๋อกฤษกสมพันธ์
อุคนที่เริ่มต้นชีวิตใหม่กับซุ้มสจโต้งนั่นแหละ
อ๋อแล้วเป็นรองนายกอบจเนี่ย
แล้วก็อยู่ข้างๆตัวสจโต้งนั่นแหละ
มาโดยตลอด
หันมาอีกทีอ้าวคนที่โกทรจะส่งแข่งกับสจจอยเมียของโต้งเนี่ย
เป็นรองอุ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจอุแต่เป็นรองอุ
รองนายกอบจ
เข้าใจว่าเขาพูดกันว่าไอ้คืนวันเกิดเหตุเนี่ย ด้วยอารมณ์อันพลุ่งพล่าน
อืม
อยากจะเคลียร์ให้มันสะเด็ดน้ำ
หมายถึงสจโต้งนะอืม
ขณะเดียวกันโกทรก็ตามให้มาเคลียร์กันให้สะเด็ดน้ำ ก็เกิดการลากเอารองอุ
มาด้วย
ไปนั่งคุยกันด้วยดังนั้นจำได้ไหมเราเคยบอกว่าในที่เกิดเหตุที่เถียงกันอยู่สองคนแล้วมีการแอบอัดคลิปเนี่ยมีเสียงที่สาม
ใช่พูดเป็นระยะระยะไม่ได้พูดต่อเนื่องอืม
นี่แหละนี่แหละก็คือ
คือรองอุคนนี้
รองอุนี่แหละ
กิจกสมพันธ์อืม
ดังนั้นดังนั้นจิ๊กซอว์ตัวที่หนึ่งก็คือรองอุอยู่ในที่เกิดเหตุ ย่อมต้องเห็นเหตุการณ์
และรับรู้เหตุการณ์ต่างๆความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นด้วยต้องบอกแบบนี้เลย
ตั้งไว้เป็นประเด็นนะ
ค่ะ
ดังนั้น ที่ผม โฟกัสไปที่รองอุก็เพราะว่า ผู้ใหญ่ในตร
ค่ะ กรมตำรวจอะนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะพูดง่ายๆค่ะ
ผู้ใหญ่ในส่วนกลางผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
เขาก็เปิดวอลลุ่มเขาก็เกาะติดไอ้คดีนี้เขาก็พูดกันในวอลลุ่มของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า
อืม พูดว่าไงคะ
รองอุเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่หนึ่งในคดีฆ่าสจโต้ง
อืม
เมื่อ เมื่อขึ้นบัญชีเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่หนึ่งเนี่ยจะนำไปสู่อะไรค้างไว้ก่อนนะ
ค่ะ
จิ๊กซอว์ตัวที่สอง จิ๊กซอว์ตัวที่สองก็คือรองประสงค์
ค่ะ รองประสงค์
รองประสงค์ก็คือ
พันตำรวจเอกประสงค์สิริทิพย์วานิชเป็นรองผู้การปราจีน
โอเค ทำไมจึงเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่สองที่ในวอลลุ่มของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาพูดถึงกันเยอะพอสมควรก็เพราะว่ารองประสงค์เป็นเพื่อนร่วมรุ่นนรตห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
รุ่นเดียวกันกับรองอุ
นรตห้าเอ็ดรุ่นเดียวกันเลย อืม
ก็ในทางส่วนตัวก็สนิทกันตามสมควรนะ
อ่ะเพื่อนร่วมรุ่นไงอืม
โอเคและไปอยู่ในพื้นที่เดียวกันด้วยนะ
โอ้ค่ะ
คนหนึ่งเป็นรองนายกอบจคนหนึ่งเป็นรองผู้การ
ค่ะ
โอเค แต่ที่สำคัญนะ ว่ากันว่ารองประสงค์เป็นตำรวจชุดแรก ที่ได้เข้าณที่เกิดเหตุ คือทันทีที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ใช่ว่า ใครจะ เปิดประตูเข้าไปใน
เข้าไปในที่เกิดเหตุได้เลย
บ้านของโกทรได้นะ
อืม
หลังจากที่ยิงกันปิ้งป้างหลังจากที่ ศพของสจ.โต้งนอน ตาเบิกโพลงอยู่ที่ชั้นหนึ่งอยู่ที่ตีนกระไดแล้วนะ มือปืน ประทานโทษ ผู้ติดตาม ของสจ.โต้งทั้งที่เป็นพลเรือนและทั้งที่เป็นตำรวจ ผมก็เพิ่งรู้ว่าระดับสจ.โต้งมีคนติดตามเป็นทั้งพลเรือนและเป็นทั้งตำรวจเป็นพลเรือนที่สันทัดการใช้ปืนสักนิดหนึ่งแล้วก็มีตำรวจด้วย
อืม อืมคอยดูแล
ลูกน้องหรือคนติดตามของสจ.โต้งซึ่งถูกกันไว้นอกบ้านอยู่หน้าประตูทันทีที่ได้ยินเสียงปืนจะเข้าก็เข้าไม่ได้เพราะข้างในก็จังก้าอยู่
ใช่เขาไม่ให้เข้าไงเขากันโซนไว้อยู่
ข้างในก็จังก้าอยู่
อืม
เขาพูดกันว่า
ว่า
รองอุนี่แหละต่อสายไปที่รองประสงค์ เท็จจริงอย่างไรรอสอบทานนะครับ
อ่ะถ้าได้คุยกับรองอุ๊ก็จะถาม
เขาบอกว่ารองอุซึ่งอยู่ณที่เกิดเหตุอยู่ข้างในนี่แหละก็ต่อสายไปที่รองรองประสงค์และให้รองประสงค์กับลูกน้องอีกหนึ่งคนเนี่ย
อืม มาที่เกิดเหตุ
เข้าไปภายในบ้านและก็ขึ้นไปที่ชั้นสอง
เป็นชุดแรก
ดังนั้นรองประสงค์รองผู้การประสงค์กับลูกน้องรวมสองคนก็คือตำรวจชุดแรกที่สามารถเข้าไป
ในพื้นที่เกิดเหตุ
ในพื้นที่เกิดเหตุและขึ้นถึงชั้นสอง
ได้ขึ้นถึงชั้นสองด้วย
ดังนั้นเห็นอะไรรู้อะไร ทำไมได้เข้าไปเป็นชุดแรก นี่ก็คือจิ๊กซอว์ตัวที่สองที่ในวอลลุ่มของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พูดกันอยู่เยอะ
อ่ากำลังต่อจิ๊กซอว์อยู่
เยอะเยอะ
อืม
จิ๊กซอว์ตัวที่สามตัวที่สี่ก็คือลูกเขยและหลานชาย
อยู่ในเหตุการณ์อยู่ในบ้านวันนั้นด้วย
จำได้ไหมครับเราสัมภาษณ์รองประสงค์เมื่อวัน เมื่อวันก่อน
ค่ะ
เราถามถึงลูกเขยและหลานชายของโกทรซึ่งอยู่ณที่เกิดเหตุทำไมตำรวจไม่ ไม่รวบไปด้วย
อืม
เรายังซักไซ้ไล่เรียง ลูกเขยและหลานชายซึ่งอยู่ณที่เกิดเหตุสถานะของตำรวจปราจีนวางสถานะเป็นอะไร
ค่ะ
รองประสงค์ก็บอกว่าตำรวจปราจีนเนี่ย จัดสถานะของลูกเขยและหลานชายของโกทรเป็นพยานแวดล้อม
อืมย้ำว่าพยานแวดล้อมนะเป็นพยานที่อยู่ในเหตุการณ์นะ
เป็นพยานแวดล้อม
เหมือนแม่บ้านเหมือนคนอื่นๆเหมือนแม่บ้านเหมือนคนอื่นๆใช่ไหมอืม
ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยแต่เป็นแค่พยานแวดล้อมเหมือนแม่บ้านเหมือนคนขับรถ
อืมที่อยู่ในเหตุการณ์อยู่ในบ้านอืม
หรืออาจจะอยู่อีกหลังหนึ่งแต่ได้ยินเสียงอะไรประมาณนั้น
ใช่
ขณะที่คนของสจ.โต้ง คนของสจ.โต้งยืนยันว่า ลูกเขยถือปืนขู่อยู่ ตรงประตูแต่ด้านใน
อืม
กันไม่ให้ฝั่งของสจ.
คนของฝั่งจอจะเข้าไปได้อืม
โต้ง เข้ามา ขณะเดียวกันหลานชายของสจของของโกทรก็เป็นคน ไปล็อกประตูไปนู่นไปนี่อะไรอะไรก็แล้วแต่ประมาณนั้นนะครับไปคุมรีโมทอะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
นี่ก็นี่มันก็เป็นปริศนาที่ทำให้ทางด้านของวอลลุ่มของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ติ๊ก ติ๊กชื่อลูกเขยกับหลานชายแต่หลังจากนี้เนี่ยจากสี่จิ๊กซอว์นี้จะนำไปสู่อะไรผมก็ไม่ทราบ
ติดตามตอนต่อไปค่ะ
ผมก็ไม่ทราบ
ไปอยู่ที่ตำรวจเขาค่ะ
ผมก็ไม่ทราบ
อืม